นั่นไง เชี่ยรถ
มันอยู่ไหนอะ โอเคโอเคเล่นได้เล่นได้ ยิงให้โดนหน่อยเว้ยไม่โดนเลยอะ ไอ้เชี่ยรถชน รถจะระเบิดว่ะ ลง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  โอ้โหไม่ไหวว่ะเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหวแตก รถยางแตก เราเข้าช้าหน่อยก็ยากอยู่
โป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 ฮัลโหล
เฮียโปนี่
เหรอ
โป
หว่าไอ้สัส
โปโป
เอ้ยตัวนี้อีกแล้วไอ้ตัวยิงอีกแล้ว วาย ไอ จี เนี่ย ว าย ไอ จี แล้วตามด้วยภาษาจีนเนี่ยไอ้ตัวนี้อีกแล้วเจอบ่อยมาก
โอ้ยไอ้เหี้ยหน้าหีหายเฮียโปเนียนอีกแล้ว
กูว่าแล้วมันยิงแปลกๆตั้งแต่รถแล้วเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ยิงเพื่อนมันไง
ว าย ไอ จี อีกแล้ว จะมาเจอไอ้ตัวนี้บ่อยจังเลยวะ
เฮีย เออเจอสองรอบแล้วเนาะไอ้ตัวเนี้ย แม่งเอ้ยเฮียโปไอ้ว่ะไอ้สัส
ไปดูเดินไปก็ตายแล้วแต่มาแล้วแหละเรียบร้อย
โอ้โหโอ้โหเฮียโคตรเฮียเลย
กดรายงานไว้
อ่าดูดิ
โมหมด
เดี๋ยว
ตัวเดียวกันไหมที่ยิง
ตัวเดียวกันหมดอ่ะสี่คนน่ะอืมตีเดียวกันน่ะตัวเดียวเลยแหละ
น่าน่าจะตัวเดียวกัน
กดยอมแพ้ไปเลยแล้วกดรายงานมันทีเดียว
ใช่ตัวเดียวกันหมดเลยตัวเดียวกันหมดเลย
อืมก็ดูดิมันคิว
โอ้ยหน้าหี
กี้กี้ยิงเพื่อนเอ้ามากับคนไทยด้วยบอก
โอ้ อ่าเก้าตัวมึงดูดิ
เดี๋ยวเราดูมันก่อนดูมันก่อนดิ
ไทยด้วย
เนี่ยตัวนี้แหละพี่ดูอยู่
ได้ไง
มาคนไทยด้วย
เดี๋ยวปืนไม่มีกระสุนยิงได้ไงอะ
โอ้ย
อ๋อปืนไม่มีกระสุนอีกแล้วไอ้เหี้ยโปตัวเดียวกันกับ เอ เค เลย
อืม
กดรายงานให้ทั้งสี่
รายงานไป เรียบร้อย แล้วมึงยังรอดอยู่เหรอวะเนี่ยชื่อคล้ายๆชื่อเหมือนไอตัวนั้นเลย แล้วโคตรเหี้ยเลยนะเนี่ยมีคนไทยเล่นด้วยนะเนี่ยแล้วเปิดไมค์กันด้วยนะไม่ใช่อะไร
เออมีคนไทย
report ไปแล้วนะ ไม่รู้มันจะแบนให้หรือเปล่าสองตัวแล้วที่เจอแบบนี้อะที่ไม่มีกระสุนแล้วก็ปืนไม่ดีดอ่ะ
เหมือนกัน ใช่ใช่แบบนี้เลย
กูเจอเป็นเจอเป็นสิบละ เก็บคอนเจอเป็นสิบแล้วเนี่ย รายงานทุก
โดคอยดูนะปืนมันไม่ดีดเลยถ้าไม่มีไม่มีกระสุนอะตัวเดียวกันเลย ไม่ใช่ดิ
มันเล็งลงพื้น
ใช้โปรตัวเดียวกันกับไอตัว เอ เค ไม่ดีดเลย
นั่นนั่นนะคนยิงกันข้างหน้าเนี่ยสกาคนตีด
ไม่ใช่คนจีนนะมัน อินโดเนี่ย พวกเนี้ย
มันมันสุ่มมาแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็ง scope ละ
โอ้โห
เนี่ยเป็นนี่อันนี้คือยิงอยู่เนี่ย
ไอ้สัตว์ เล็ง scope เหี้ยอะไรบังเขาอยู่แม่งก็เล็ง
นี่คือยิงอยู่เนี่ย
scope เฉยเลยอ่ะดูดิ
<laughs> อันนี้คือยิงอยู่เนี่ย
คอยดูนะมันจะยิงแบบไม่แบบไม่ดีดเลยนะไม่มี recoil เลย
เออ
โปรตัวเดียวกันกับเอ
แล้วไม่มีรีกระสุนด้วยนะ
เควันนั้นเลย
เล็งลงพื้นเนี่ยมันยิงแล้วเนี่ย
อ่ะยิง
ยิงแล้วเนี่ยยิงแล้ว
เลยเลย
ยิงมีแต่ฝุ่นอ่ะไม่มีเสียง
มันยิง
โอ้โห
เล็งพื้น
ไม่เนี่ยมันยิงมันยิง
สนุกเขาแหละแต่มีรถมาข้างหลังอะดูปึ๊บปึ๊บอะ นี่นี่ รถนะวิ่งใส่ด้วย
ยิงไม่ยิง
อันนี้อันนี้
ไม่ยิงเหรอ
ยิงแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงชื่อขึ้นแล้วเนี่ย
นี่ไง ขึ้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวายเนี่ย
เอ้า ไม่ไม่มีเสียงทำไมมันตายอ่ะ <laughs> เล็งพื้นไอ้เหี้ย
ยิงแล้วยิงเยี่ยหมดหมดตีเลยนะดูดิ
เล็งพื้นอ่ะโอ้โห
ยิงยิง
เอาตายเฉยเลย โอ้โหน่าเกลียดแม่งชิบหายเลยโอ้ย
สิบเอ็ดคิวแล้ว
อ๋อ
ตาย
ดูไว้นะโปอ่ะ
ดูเลยเลย
ไอ้ยตายเฉยเลย
เรียบร้อย
ตายสองครับ
โอ้โหตายสอง
มาต้องรีบออกเดี๋ยวเจอมันอีก
อ่ะ
ตายวงมึงตายวง
อันนี้จะรอดจากองบีไหม
โอ้ดูมันยิงเนี่ย ไม่โดนได้ไงวะ
โอ้โห
โอ้โห
แต่เครื่องนกแม่งยิงตรงห้องน้ำออกไปนิดเดียวเองขยับไปนิดเดียว
คูณหกมันลด scope ไปละคูณหกเต็มเต็ม scope เลยบ้าง
น่าจะเต็ม ก็มีมีคนอยู่ในบ้านแดงอะแหละ
ใช้โปรเดียวกันกับ เอ เค วันนั้นเลย
จะ
กระสุนไม่หมดแล้วก็ไม่ดีดเลย
อ่ะ
อ้าวตายเว้ยโดนยิงเว้ย
อ๋อโดนยิง
เอาเว้ย
อ๋ออ้าว
แตกโปโง่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเสียงปะเสียงปะ
โปโง่เว้ยตายอีกเม็ดเดียว
อ้าว อ้าว ดีเพื่อนเพื่อนโอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยดูดิเลงในห้องน้ำ
โอ้ดูยิงโอ้ดูยิงรู้ยิง
ก้อนโกง
เกิน
<laughs>
ไป อืมแล้วแม่งก็อยู่ใน วงแล้ววงห้องน้ำด้วย เรียบร้อยแตก ไปดีกว่าไม่น่าล็อบบี้เหอะ โอเคบอกอยู่